ยังคงอยู่ที่เรื่องการต้อนรับน้องทหารใหม่นะคะ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่2ให้การต้อนรับญาติทหารใหม่พร้อมนำเยี่ยมชมหน่วยทหารค่ะ พันโทวิทยาสาริยาค่ะผู้บังคับกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่13ให้การต้อนรับญาติน้องๆทหารใหม่ที่มาส่งบุตรหลานเข้าเยี่ยมชมสถานที่สำคัญภายในหน่วยซึ่งทหารใหม่จะต้องเข้ามาใช้ชีวิตตลอดห้วงการฝึกไม่ว่าจะเป็นใช้ชีวิตในโรงนอนห้องอาบน้ำสถานที่ออกกำลังกายโรงประกอบเลี้ยงและพื้นที่โครงการทหารพันดีโดยทั้งนี้ค่ะเพื่อเป็นการคลายความกังวลใจของญาติน้องๆทหารใหม่ที่มีต่อบุตรหลานนะคะซึ่งจะต้องเข้ามารับการฝึกภายในหน่วยต่อไปค่ะ
ค่ะโดยผู้บังคับกองพันทหารราบที่2นะคะก็ได้กล่าวทักทายให้กำลังใจค่ะกับน้องทหารใหม่พร้อมย้ำว่าผู้บัญชาการทหารบกนะคะมีความห่วงใยค่ะและให้ความสำคัญในการดูแลเอาใจใส่ทหารใหม่อย่างดีที่สุดพร้อมกำชับผู้บังคับบัญชาทุกระดับค่ะต้องดูแลการฝึกฝนด้วยตนเองอย่างใกล้ชิดและก็ต้องคิดว่าน้องๆที่เข้ามาเป็นทหารกองประจำการนะคะเข้ามาอยู่ในบ้านของเราเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นน้องคนเล็กค่ะทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ต้องดูแลแล้วก็ปลูกฝังให้มีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบค่ะในความเป็นทหารและสุภาพบุรุษเปลี่ยนทัศนคติให้เกิดขึ้นในจิตใจน้องๆนะคะให้มีจิตใจเป็นทหารอย่างเต็มภาคภูมิรักในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะรวมถึงครอบครัวของน้องพลทหารใหม่เนี่ยก็ถือว่าเป็นครอบครัวของกองทัพบกด้วยเช่นกันทั้งนี้นะคะก็ขอให้ผู้ปกครองเนี่ยได้มีความมั่นใจค่ะในกระบวนการฝึกของกองทัพบกว่าจะทำให้บุตรหลานของท่านเป็นผู้มีศักยภาพของกองทัพบกและก็ประเทศชาติต่อไปค่ะ